เคนตาวอนตรูโซวานะมือสิบเก้าจากเช็คไปนะครับสองต่อศูนย์เซตก็เข้าสู่รอบแปดคนไปแล้วนะโอ้ผลงานยอดเยี่ยมมากนะ นะฮะทาง
อืม
เอ่อเซียสู้เวยนะครับเข้ารอบแปดคนเป็นคนแรกเลยนะ
ครับ
แม่สุดยอดสุดยอดนะ
อ่า
ต้องปรบมือให้เลยนะฮะ
ครับ
ครับผม
จากไต้หวันนะไชนีสไทเปนะครับเซซูเวยที่แข่งอยู่อีกคู่ที่น่าสนใจก็คือกาบินเย่มูกุรุซ่ากับนาโอมิโอซากะ
อืม ครับ
นะครับ ก็อัปเดตนิดนึงแล้วกันตอนนี้เสมอกันอยู่หนึ่งต่อหนึ่งเซตนะครับ เซตแรกมูกุรุซ่าชนะไปก่อน หกสี่ เซตที่สองนาโอมิโอซากะชนะ หกสี่ ตอนนี้เซตที่สามเสมอกันอยู่สองต่อสองเกมนะครับ
ครับ
ก็น่าสนใจทีเดียวเพราะว่านาโอมิโอซากะนี่ก็เป็น มือสามของรายการนะครับ ส่วนกาบินเย่มูกุรุซ่านี่เป็นมือสิบสี่ของรายการนะครับ ก็ในฝ่ายหญิงตอนนี้เนี่ยหนึ่ง สอง สามยังอยู่กันครบนะครับแอชลีย์บาร์ตี้ซิโมนาฮันเลปนาโอมิโอซากะ นะครับ ส่วนในฝ่ายชายนี่ก็หนึ่งถึงเจ็ดยังไม่มีใครตกรอบนะครับโยโควิชนาดาลโดมินิกทีมเมดเวเดฟซิซิปาสโซเวเรฟแล้วก็รูเบลฟนะครับ เดี๋ยวโยโควิชก็จะลงเล่นในวันนี้นะครับ แต่ว่า แมตช์ที่แล้วเนี่ยเขามีอาการบาดเจ็บด้วยนะ เจ็บที่ท้อง เขาบอกรู้ตัวเลยว่ากล้ามเนื้อฉีก เดี๋ยวต้องดูว่าวันนี้เจอกับ มิรอส ราวนิชเนี่ยจะผ่านหรือเปล่า
ครับ
ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ
ก็คือเจ็บตั้งแต่รอบที่แล้วนะ
อืม
ต้องลุ้นว่านะครับโนเล่วันนี้ไหวหรือเปล่าก็มิลอสเราเนี่ยก็เป็นมือมือดังเหมือนกันนะ
ครับ
นักหวดก็ร่างค่อนข้างใหญ่นิดหนึ่งนะฮะเกือบสองเมตรอะเราเองอะจากแคนาดานะครับต้องลุ้นว่าวันนี้ยอโควิชจะผ่านไปได้หรือไม่นะ
อืม ครับ
เห็นว่าต้องใช้เวลาพักฟื้นก็สองวันอะนาดาวก็ทางยอโควิชก็บอกเหมือนกันนะฮะตั้งแต่รอบที่แล้วที่ชนะมาก็โอ้โหก็เล่นห้าเซตอะ รอบที่แล้วนะ
ครับ
โนเล่นะฮะครับก็กว่าจะชนะมาได้นะฮะ
อืม คือเขาบอกว่ากล้ามเนื้อท้องฉีกเลยนะ
ครับ
ซึ่ง ซึ่งถ้ามันฉีกนี่สองวันนะจริงๆผมว่ามันก็ยังไม่ ไม่โอเคหรอกนะ
ไม่รู้ทันหรือเปล่านะ
เออ ต้องฝืนน่ะ
ใช่เพราะว่าเจอไทเลอร์ฟิตนะครับในรอบสามชนะก่อนสองเซตรวดอะนะครับคือชนะก่อนสองเซตนะแต่ว่ามาเสียสองเซตหลังนะฮะตีเสมอสองต่อสองไทเลอร์ฟิตก็ต้องไปลุ้นกันในเซตตัดสินนะก่อนที่โนเล่จะชนะไปนะครับหกต่อสองในเซตตัดสินนะฮะ
เออ ครับ อืม ครับ
ก็วันนี้ต้องลุ้นว่าสภาพร่างกายจะฟิตทันหรือไม่นะโอ้ถ้ามาทันเนี่ยนาดาวยิ้มเลยนะฮะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้นาดาวก็สดใสอ่ะผลงานยอดเยี่ยมมากนะนาดาวนะฮะ
ครับ
นะครับมีสิทธิ์ที่จะได้แชมป์สแลมในลำดับที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะแซงหน้าโรเจอร์เฟเดอเรอร์นะครับโดยรอบสี่เนี่ยนาดาวจะไปเจอกับทางฟาบิโอ
ถูกต้อง
เอ่อฟอนยินี่นะหรือว่าฟอกนีนี่นะฮะมือสิบหกจากอิตาลีฮะในรอบต่อไปนะครับ
อืม ประมาณนี้นะสำหรับ Australian Open
ประมาณนี้ฮะ ใช่ฮะก็ ตอนนี้ศึกออสเตรเลียนโอเพ่นเขาไม่ให้แฟนกีฬาเข้ามาชมนะน้องนนท์นะ
ครับ
เพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในออสเตรเลียมีคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างเรียกว่ามีนัยสำคัญอะนะครับมียอดติดเชื้อ
อืม
เขาว่ามากกว่าเดิมก็เลยต้อง รัฐวิกตอเรียเป็นรัฐที่เป็นที่ตั้งของนครเมลเบิร์นนะครับก็เลยห้ามแฟนกีฬานะครับเข้าไปชมเกมในสนามแต่ว่านักตีได้นะ ยังตีได้อยู่นะฮะ
ใช่ฮะ
นะครับ
คือผมว่าฝ่ายจัดก็ใจถึงเกินไปอ่ะ
อืม
ตอนแรกนี่เปิดให้เข้าไป โอ้โห
ก็วันหนึ่งเนี่ยสามหมื่นคน
ถึงแม้ว่าจะจะเออถึงแม้ว่าจะจำกัดจำนวนแต่มันก็ยังเยอะอยู่ดีอ่ะ
ครับ
ก็เลยเนี่ยแหละฮะ แข่งไปแข่งไป ไม่เอาดีกว่าไม่ไหวละ
ก็ ก็รอบที่แล้วไงที่นาดาวตีอ่ะก็มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งไงไม่รู้ว่าเธอดื่มมาหรือเปล่านะน่าจะดื่มมาแหละก็ชูไม้ชูมือใส่นาดาวนะฮะ
อ่า ครับ
นาดาวยิ้มเลยอ่ะ ชูให้ผมเหรอ เอ๊ะนาดาวยังไม่ได้ตัวอีกนะฮะ
<laughs> นาดาวยิ้มชุกคุยกับใครวะเนี่ย
เออ
อืม
ครับ
ครับ
อ่ะไปดูผลกอล์ฟหน่อยไหม นะครับอันนี้เป็น พี จี เอ Tour นะครับสัปดาห์นี้มี พี จี เอ Tour รายการ เอ ที แอนด์ ที Pebble Beach Pro Am นะ
ครับ
ก็จะมีโปรตีด้วยแล้วก็มีมือสมัครเล่นก็ตีด้วยนะฮะ ก็ โปรไทยเนี่ยไปตีด้วยนะน้องนนท์
ครับ
นะครับก็คือโปรอาร์มนะครับกิรเดชอภิบาลรัตน์นะครับแต่ว่าโปรอาร์มของเราก็เสียดายเหมือนกันนะนะครับตกรอบไปนะครับไม่ได้ผ่านเข้าสู่ใน สองรอบสุดท้ายนะครับสำหรับโปรอาร์มของเรานะครับก็ตีเกินไปหนึ่งโอเวอร์พาร์นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ
อืม
ซึ่งโปรเจกต์คัดเขากำหนดไว้ที่หนึ่งอันเดอร์พาร์นะ
ครับ
นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับลุ้นในสนามต่อไปแล้วกันนะครับ ตอนนี้นะครับก็ผู้นำนะครับคือจอร์แดนสปีดนะ นะครับนักกอล์ฟอดีตมือหนึ่งของโลกนะครับจากสหรัฐนะครับสกอร์เมื่อวานนี้นะครับรอบสามทำได้หนึ่งอันเดอร์พาร์นะครับทำให้คะแนนรวมอยู่ที่สิบสามอันเดอร์พาร์นะครับสองร้อยสาม นำ อันดับสองร่วมนะครับ อันดับสองร่วมมีถึงห้าคนด้วยกันนะฮะ ที่ดังๆก็มี แพทริกแคลลี่นะครับ ก็ นำอันดับสองร่วมห้าคนอยู่ที่สอง stroke ด้วยกันนะครับ
อืม
พอเคซี่อันดับเจ็ดนะนะครับสิบอันเดอร์พาร์นะครับเมื่อวานนี้ก็ตีได้หนึ่งอันเดอร์พาร์นะฮะอันดับที่เจ็ดร่วมนะครับ
ครับ
อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้
อืม ก็จอแดนสปีธนี่ไม่ได้แชมป์มาตั้งแต่ The Open ปี สองพันสิบเจ็ด ถ้าทำได้นี่ก็จะเป็นแชมป์แรกในรอบ สี่ ปีเลยทีเดียวนะครับ
ครับผม
ห่างหายไปจากแชมป์นานพอสมควรนะ
ก็
อดีตมือหนึ่งของโลกนะครับ
ก็หลุดไปช่วงนึงนะฮะช่วงนี้ก็หลุดจากมือหนึ่งแล้วนะฮะจอห์นสปีดนะฮะ
ครับ
ครับอ่ะส่วนเอ่ออื่นๆก็ไม่น่ามีอะไรนะผลการแข่งขันกีฬานะครับที่จริงก็มีจักรยานนะจักรยานที่แข่งขันที่เวลโดมนะครับใน วันที่สองนะนะฮะที่มีการแข่งขันกันนะครับที่เวโรโดมนะครับก็เป็นจักรยานรายการควีนสติกิตนะครับ มีผลการแข่งขันเดี๋ยวเดี๋ยวมารายงานทราบกันในช่วงช่วงเย็นแล้วกันนะฮะ
อืม
อืม ครับ เอาวันนี้บอลไทยมีโปรแกรมอะไรบ้างฮะน้องนนท์นะวันนี้ฮะ
บอลไทยนี่ก็เตะกันอีกสี่คู่นะครับวันนี้ก็โปรแกรมจะเริ่มตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะครับก็เดี๋ยวช่องเก้า
ครับ
เอ็ม คอท เอช ดี ถ่ายทอดสด พี ที ประจวบกับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับแล้วก็หกโมงเย็นเนี่ยจะมีโคราชนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี เจอสุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับแล้วก็หกโมงครึ่ง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับเจอกับสุโขทัย เอฟ ซี แล้วก็หนึ่งทุ่มตรงตราด เอฟ ซี จะเจอกับชลบุรี เอฟ ซี นะครับ
ครับก็ สิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ย พี ที เจอเชียงรายเนี่ยช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลขสามสิบยิงสดด้วย
ครับ
นะครับส่วน สิบแปดนาฬิกานะครับโคราชกับสุพรรณเนี่ยเป็นช่องห้านะยิงสดนะฮะ หกโมงครึ่งเมืองทองกับสุโขทัยนะครับก็เป็น เอ็ม อี ที แล้วก็ S Play ยิงสดด้วยนะฮะส่วนตราดกับชลบุรีนะครับอันนี้ก็ เอ่อไดแบทแห่ง เอ่อน้ำเค็มนี่ฮะใช่ไหมฮะภาคตะวันออกไง
ครับ
ตราดกับชลบุรีนะครับก็จะยิงสดทางที่ Sport Channel นะฮะเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับก็ผ่านทางแอปพลิเคชันไง
อืม
นะครับใครมีกล่องดวงกล่องดำก็สามารถติดตามได้นะครับหรือว่าทาง S Play ก็ได้นะครับ
ครับ
ส่วนโปรแกรมของฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้นะครับเป็นไงฮะแมนยูวันนี้ฮะ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเจอเวสต์บรอมสามทุ่ม
ครับ
นะครับแต่ว่าคู่แรกหนึ่งทุ่มตรงเนี่ยจะเป็นเซาท์แฮมป์ตันเจอกับวูฟแฮมป์ตันนะครับแล้วก็ห้าทุ่มครึ่งอาร์เซนอลเจอลีดส์ยูไนเต็ดนะครับส่วนตีสองเอเวอร์ตันจะเจอกับฟูลแลม
ครับ
สี่คู่
อ่าวันนี้สี่คู่นะ
ครับ
ที่จะลงเตะกันนะครับก็เราเอ่อปีวกันหน่อยไหม นะครับ
ได้เลยครับ
ว่าเอาคู่ไหนดีเอาคู่ เวสต์บรอมกับแมนยูก่อนดีกว่า
อ่า
อ่าวันนี้ก็แมนยูล่าสุดเนี่ยหล่นจากอันดับสองนะครับมาอยู่ที่สามแล้วนะครับเพราะว่าเลสเตอร์วันนี้ชนะก็เลยทำให้แซงขึ้นนำเป็นอันดับสองนะครับ ก็ ทางเวสต์บรอมนะครับอันดับที่สิบเก้านะนะครับส่วนแมนยูอันดับสามนะครับเตะในเวลาสามทุ่มนะครับบิ๊กแซมนะครับ แซมดาแดนส์ครับก็โหห้านัดที่ผ่านมาเก็บได้แค่แต้มเดียวนะ
อืม
นี่คือทีมที่เสมอลิเวอร์พูลได้ใช่ไหมฮะทีมนี้นะฮะ
ใช่สิฮะ
อ่า
<laughs> ดูจากฟอร์มแล้วก็ไม่ใช่นะ
นั่นน่ะสิ
อืมเก่งอยู่ทีมเดียว
ก็ ห้านัดหลังสุดเก็บได้แค่แต้มเดียวนะ
ครับ
ล่าสุดไปแพ้กับสเปอร์มาศูนย์ต่อสองนะครับทำให้อยู่อันดับรองบ๊วยนะฮะมีแต้มตามโซนปลอดภัยถึงสิบเอ็ดแต้มนะนะครับก่อนที่จะลงเตะในเกมค่ำคืนนี้นะครับ เอ่อตัวหลักก็แน่นอนนะก็มีพวกคัลลัมคัลลัมโรบินสันนะนะครับคาร์แลนแกรนอะไรพวกนี้นะฮะนะครับแล้วก็มี ไอซ์ลีย์เมดแดนไดไงนะครับที่ดึงมาจากอาร์เซนอลนะฮะ แล้วก็แซมจอห์นสโตนหรือว่าแซมจอห์นสตันนะที่เป็นผู้รักษาประตูนะครับ ส่วนโอเลโกนาโซชานะฮะกุนซือของทีมแมนยูนะฮะก็ พาทีมชนะเวสต์แฮมหนึ่งต่อศูนย์นะในช่วงต่อเวลาพิเศษของศึก เอฟ เอ คัพรอบห้านะครับก็เข้าสู่รอบแปดทีมเจอกับเลสเตอร์นะครับ แต่ว่าสัปดาห์ก่อนในพรีเมียร์ลีกก็เจอกับเอเวอร์ตันใช่ไหมฮะ
ครับ
จะชนะอยู่แล้วใช่ไหม โดนตีเสมอสามต่อสามไง
ถูกต้อง ครับ
ทำให้ตามหลังซิตี้ไปแล้วห้าแต้มและแข่งมากกว่าอยู่ที่หนึ่งนัดด้วยฮะ
อืม
ครับ
คือถ้าพูดถึงว่าแมนยูไนเต็ดต้องการสามแต้มเพื่อที่จะ เบียดลุ้นแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อก็จำเป็นที่จะต้องเก็บชัยชนะให้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดชนะได้เนี่ยจาก
ครับ
สี่สิบห้า ก็จะมีเพิ่มเป็น สี่สิบแปด ก็จะตามหลังแมนซิตี้อยู่ ห้า แต้ม ถึงแม้ว่าจะแข่งมากกว่า หนึ่งเกมด้วยกันนะครับก็แน่นอน
หนึ่งนัด ก็ตอนนี้สี่สิบห้านัดเออสี่สิบห้าแต้มนะแมนยูนะฮะยี่สิบสามนัดนะครับแต่เท่ากับซิตี้อ่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็โหโดนทิ้งไปแล้วในแปดแต้มนะ
ใช่ฮะก็แมนยูไม่มีป็อกบา
นะครับ
ไม่มีฟิลโจนส์นะครับ ที่เจ็บเกมนี้แน่นอน ส่วนเอริกไบยี่นี่ต้องรอเช็คฟิต ก็คาดว่าน่าจะใช้เดเคอาเฝ้าเสานะครับ กองหลังก็จะมีชอ แม็กควาย ลินเดเลฟ วานบิซาก้า ตรงกลางก็จะใช้เฟร็ด แม็กโทมิเน ส่วนตัวรุกก็จะมีกรีนวูด บรูโน่ แรชฟอร์ด แล้วก็เอดินสัน คาวานี่ น่าจะยืนเป็นหน้าเป้า
ครับ
อืม แล้วเกม
อืม
เกมเยือนของแมนยูเล่นดีด้วยอ่ะ สิบแปด นัดหลังสุดไม่มีแพ้ ผมว่าวันนี้ก็ไม่น่าพลาด
ครับ
อืม น่าจะผ่านได้สบายๆ เจอเวสต์บรอมที่ ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับ
ใช่ฮะก็เจอกันนะครับใน ฤดูกาลนี้นะนะครับก็เป็นแมนยูชนะเวสต์บรอมไปนะครับหนึ่งต่อศูนย์ตั้งแต่พฤศจิกายนที่ผ่านมานะ ก็ ฟอร์มเกมเยือนแมนยูดีอยู่นะและเวสต์บรอมก็ไม่ดีด้วยเพราะเกมนี้ไม่น่าพลาดนะแมนยูนะ
ครับ
มีโอกาสที่จะชนะได้นะฮะ ชนะสูงเลยแหละนะครับไม่น่าพลาดแหละเกมนี้ เก็บสามแต้มแน่นอนแล้วก็ลุ้นแชมป์ต่อไปครับ
อืม ครับ
ส่วน เอาอีกคู่หน่อยแล้วกันนะฮะ ก็ปิวกันอาร์เซนอลได้ไหมเจอลีดนะฮะเพราะก็เป็นเกมเกมใหญ่เกมหนึ่งนะ
ครับ
นะครับซึ่งคู่นี้ก็ จะลงเตะในเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับ ก็มาดูความพร้อมกันหน่อยแล้วกันนะฮะ อาร์เซนอลนะครับของมิเกลอาร์เตต้านะฮะตอนนี้ก็โอ้โห อันดับสิบเอ็ดนะ นะครับเจอลีดอันดับสิบอะนะครับอาร์เตต้าล่าสุดเนี่ยพาทีมแพ้วิลล่า ศูนย์หนึ่ง นะในเกมล่าสุดเป็นการแพ้สองเกมติดต่อกันนะฮะเกมนี้ไม่มีโทมัสปาเต้นะครับที่เจ็บนะแต่ว่าก็ได้แบนเลโน่และเดวิดลุยนะครับพ้นโทษแบนกลับมาครับแต่ว่าคิแนนเทนี่ยังเจ็บอยู่นะนะครับ ปีแอร์เอเมริกออกมาไม่ยากนะครับก่อนหน้าที่สำรองในเกมก่อนนะก็มีลุ้นที่จะกลับมาลงสนามนะครับเป็นตัวจริงแทนอเล็กซองลากาซัตนะฮะ ส่วนลีดเนี่ยเป็นทีมบุกอยู่แล้วนะ ก็ ไม่มีไม่เคยไม่ค่อยเสมอนะลีดนะ
อืมไม่ชนะเยอะไม่โดนยิงเยอะก็สองอย่างเนี้ย
ครับ ก็ไม่ชนะก็แพ้เยอะไปเลยฮะ
เออ <laughs> ครับ
ครับ เออเดินหน้าตลอดนะก็นัดล่าสุดชนะพาเลซมา สองศูนย์ กันเป็นการชนะสามในรอบห้าเกมนะฮะ ความพร้อมในเกมนี้ก็ต้องลุ้นเช็คฟิตของกองกลางตัวเก่งไง คันอ่าคาวินฟิลิปนะฮะ ครับมีฟิลคนสำคัญที่เจ็บจากเกมล่าสุดนะส่วน โมเรโน่นะปาโบเอเดนเดสนะครับดิโก้โยเลนเต้และโรบินคอกก็เจ็บอยู่นะครับแต่ว่าตัวหลักอย่างลุคไอลิงนะ ลาฟินยานะครับมาเดอุสคลิตนะครับแจ็คเฮริสันและแพทริกแบมฟอร์ดศูนย์หน้าตัวเก่งก็ มีโอกาสที่จะลงสนามนะครับ
อืม
ก็เจอกันในเกมแรกเสมอกันมานะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ
ครับ
อ่ะนนนี่มองว่าไง
โอ้โหเกมนี้นี่ถือว่าสูสีเลยนะฮะถ้าดูจากอันดับในตารางคะแนนดู จากฟอร์มเนี่ยผมว่าก็ พอๆกันนะ แต่ ผมว่าอาร์เซนอล มีโอกาสที่จะเฉือนชนะลีดส์ยูไนเต็ด มากกว่านะ ในเกมนี้
ครับ
อืม ประมาณนี้
ผมว่าลีด ดีกว่านะ
อื
อาร์เซนอลไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่นะฮะและลีดเนี่ยคือโหเล่นเล่นมันอะแพทริกแบมฟอร์ดก็ฟอร์มดีเหลือเกินนะในฤดูกาลนี้นะฮะ
ม ครับ
ก็น่าจะเป็นลีดนะ
อืม
เอาอีกคู่เลยกัน ก็ลงเตะนะครับเป็นคู่สุดท้ายเลยนะฮะเอเวอร์ตันเจอกับทีม ฟูลแลมฮะ ก็ เอ่อเอเวอร์ตัน ก็จะเห็นว่าไม่มี ทางโดมินิกคาร์เวิร์ตเลวินนะ ที่บาดเจ็บนะฮะแต่ว่าก็จะได้ริชาร์ลิสันหรือว่าริชาร์ลิซอนนะเป็นตัวหลักนะครับ ในการทำอันดับนะ โหถ้าชนะเนี่ยแต้มเท่าลิเวอร์พูลเลยนะฮะ
อืม
โอ้โห
ต้องแช่งสิต้องแช่ง
ครับ เอา นัดต่อไปเจอกันด้วยนะ
<laughs> เออ
โอ้แบบนี้ก็สนุกเลยนะฮะ
ครับ
เอเวอร์ตันถ้าชนะก็จะมีแต้มเท่ากับ ลิเวอร์พูลเลยนะฮะ และก็จะแข่งน้อยกว่าอยู่ที่สองเกมด้วยกัน
อืม ครับ
โอ้โห วันนี้ก็ลุ้นเลยนะลุ้นเลยกันนะ
แต่ก็ลุ้นยากนะเพราะว่าสถิติในช่วงหลังเอเวอร์ตันเจอกับฟูลแลมนี่เอเวอร์ตัน ชนะ สิบสองนัดในบ้าน
ครับ
หลังสุดที่เจอกับฟูลแลม นะครับคือเรียกเรียกได้ว่าเล่นในบ้านเนี่ย ชนะมายาวๆเลยอ่ะนะครับแล้วเกมนี้เนี่ย ไม่มี โดมินิกคาเวตเลวินก็จริงนะครับแต่ตัวรุกนี่ก็ยัง มีริชาร์ลิสันอเล็กซ์อีโวบี้แล้วก็โจโชคิงด้วย
ครับ อืม
นะครับที่น่าจะได้ออกสตาร์ท เป็นตัวจริงนะครับดูจากชื่อชั้นตัวผู้เล่นเนี่ยฟูลแลม ก็ยังเป็นรองอยู่พอสมควรนะ เกมนี้เอเวอร์ตันก็มีโอกาสที่จะเก็บสามแต้มอ่ะผมว่านะ
ครับ
อืมไม่น่าพลาด็
ก ไม่แพ้มาแล้วสามเกมนะ
ครับ
ดูทีมของอาชิเลตินะฮะ ล่าสุดก็เสมอแมนยู สามสาม ในเกมลีกแล้วก็ชนะสเปอร์ ห้าสี่ ฮะ ในช่วงของการต่อเวลานะครับเข้ารอบแปดทีมของศึก
อืม
เอฟ เอ ครับคือ โดมินิกคาร์เวลิวินเนี่ยไปเจ็บเอ็นหลังหัวเข่านะฮะในเกมล่าสุดไม่ได้ลงแน่นอนนะ นะครับแล้ว หวังว่าจะได้คืน คืนทีมในเกมเจอกับซิตี้นะฮะ
ครับ
ส่วนจอร์แดนพิกฟอร์ดเนี่ยก็ต้องลุ้นว่าจะได้ลงหรือเปล่าเพราะตอนนี้ก็เจ็บกล้ามเนื้ออยู่นะฮะกล้ามเนื้อท้องนะฮะ
อืม
ในรายของฮาเมสโรดริเกสอันเดโกเมสที่พลาดเกม เอฟ เอ คัพนะครับก็พร้อมที่จะกลับมาลงสนามนะครับเช่นเช่นเดียวกับโจชัวคิงนะที่ไม่ได้ลงเพราะว่าติดคัพภายนะครับ
อืม
ส่วน ฟูลแลมของสกอตต์ปาร์เกอร์นะครับเสมอเวสต์แฮมศูนย์ศูนย์ล่าสุดนะทำให้ไม่ชนะมาแล้วแปดเกม โหแปดเกมติดต่อกันอะ
อ่าคือส่วนใหญ่ก็เน้นเสมออ่ะ
เน้นเสมอ
เออ
เออ แต่ว่านักเตะดังๆนักเตะเอ่อตัวหลักของเขาก็หลายคนก็ฟอร์มโอเคนะ
ครับ
เอออย่างเช่นรอบตัดชีอะไรพวกนี้นะฮะลูกแม่นเนี่ยเล่นดีมากแต่ว่าอีวานกาวาเลโลก็อาจจะแบบดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ว่าก็ถือว่าขู่ได้นะฮะนะครับ
อืม
เกมนี้เป็นไงฮะเอเวอร์ตันมีแรงผลักนะเพราะว่าพวกเขาถ้าชนะก็แต้มเท่ากับลิเวอร์พูลเลยนะฮะ
ครับ
ไม่น่าพลาดนะเอเวอร์ตันในเกมนี้นะ
คือโจทย์ของฟูลแลมอ่ะด้วยความที่สภาพทีมเป็นรองมาก็เพื่อยันขอสักหนึ่งแต้มอยู่แล้วก็น่าจะพอใจสำหรับสกอตต์ปาร์เกอร์แต่ผมว่าน่าจะยันไม่อยู่อ่ะ
ครับ
เออเอเวอร์ตันน่าจะเจาะได้น่าจะเน้นๆแบบเก็บสามคะแนนน่ะนะครับเพื่อที่จะ ทำแต้ม ขยับขึ้นมา น่าจะมีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะ มากกว่า ผมว่าเจาะได้อืม
อืมเอเวอร์ตันนะ
ครับ
ไม่น่าพลาดนะเกมนี้นะ
ครับ
ครับก็ ติดตามกันนะฮะใน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับวันนี้ก็รายงานสดเหมือนเดิมทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับคู่นี้เตะตีสองนะฮะเอเวอร์ตันกับฟูลแลมนะครับ
อืม
ส่วนลาลิก้าสเปนวันนี้ต้องดูเรอัลมาดริดนะฮะจะ ทำแต้มจี้แอตมาดริดได้หรือไม่แอตมาดริดกับบาร์ซ่าเนี่ยชนะไปแล้วนะ
ครับ
วันนี้เรอัลมาดริดจะเปิดบ้านนะครับที่ ที่บ้านของตัวเองนะฮะ ครับ ก็จะเจอกับบาเลเซียนะครับในเวลา สี่ทุ่มสิบห้านะครับตอนนี้เรอัลมาดริดสี่สิบหกแต้มเท่ากับบาร์เซโลนาเลยนะฮะ ยี่สิบสองนัดก็ตามหลัง ทีมแอตมาดริดนะครับที่เมื่อวานนี้ก็ชนะไปแล้วนะนะครับอยู่ที่แปดแต้มด้วยกัน
อืม ครับแต่ก็ตัวเจ็บเยอะนะ
ครับและแข่งมากกว่าหนึ่งเกมใช่ฮะ
เกมนี้ตัวเจ็บเยอะเลยนะครับเรอัลมาดริดโรดริโกมาเซโลเซโกรามอสเฟเดริโกบาเบเดเอเดนอาซา
ครับ
เจ็บหมดเลยนะครับเอเดมิลิตาดาเนียลคาบาคาวก็ต้องเช็คฟิตด้วย ก็ตัวที่คาดว่าน่าจะลงสนามก็จะใช้วินิซิอุสจูเนียร์คาริมเบนเซม่าแล้วก็มาโกอาเซนซิโอ ในแนวรุกนะครับจะเจอกับบาเลนเซีย บาเลนเซียนี่ก่อนแข่งอยู่อันดับสิบสอง
ครับ
ส่วนเรอัลมาดริดอยู่อันดับสาม นะครับก็ดูแล้ว เรอัลมาดริดก็มีโอกาสดีกว่านะ
อืม
ที่จะ เก็บ สามแต้มได้แต่ว่าก็ไม่น่าจะใช่งานง่ายอ่ะผมว่าน่าจะ สู้กันสนุกทีเดียวนะครับเพราะว่าเกมในเลกแรกที่บ้านบาเลนเซียบาเลนเซียนี่ถล่มเรอัลมาดริดมา สี่หนึ่ง เลยนะครับ
ครับ
แต่ผมเชื่อว่าเกมนี้เรอัลมาดริดน่าจะ ถอนแค้นคืนได้แล้วก็เน้นๆ เก็บสามคะแนนอาจจะเฉือนได้นะผมมองว่า
อืม ก็ ช่วงหลังเนี่ยมาดริดเริ่มเริ่มมาเหมือนกันนะ
ครับ
นะครับแม้ว่าจะไม่มีเอเดนอาซาแล้วก็ตามนะฮะหลังๆเนี่ยชนะมาสองเกมรวดแล้วนะ
อืม
ล่าสุดก็ชนะเกตาเฟ่ สองศูนย์ ไง
ครับ
ก่อนหน้านั้นก็บุกชนะอูเอสกามาสองต่อหนึ่งนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นไปแพ้กับเลบันเต้นะฮะ คือแพ้ในบ้านแพ้เลบันเต้ไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับ ก็เห็นบาร์ซ่าชนะไปแล้วนะแอตมาดริดชนะไปแล้วมาดริดวันนี้ต้องชนะฮะ
ถูกต้อง อืม
ก็มองว่าไม่น่าพลาดนะลูกทีมของซีเดนซีดานนะฮะ
ถูกต้องครับ
ครับ แล้วก็เกาโชสไลอิตาลีนะครับน่าสนใจก็คือตีสองสี่สิบห้านะครับวันนี้อินเตอร์เจอลาซิโอนะครับก็ อินเตอร์เนี่ยถ้าชนะก็จะจ่าฝูงนะจ๊ะโอ้โหมิลานแพ้เฉยอ่ะแพ้สเปเซียน้องนนท์
อืม ใช่ครับ
ยังไงฮะเกมนี้ฮะ
ก็มีโอกาสดีทีเดียวด้วยโจทย์แบบนี้ทำให้นักเตะผมว่ามีความมุ่งมั่นแน่นอนนะครับแล้วตัวก็ค่อนข้าง full team เลยนะครับไม่มีตัวเจ็บเลยนะครับสำหรับอันโตนิโอคอนเต้ก่อนหน้านี้มีโอกาสที่จะแซงจะแซงหลายรอบแล้วแต่ทำไม่ได้แต่ผมว่า คืนนี้เจอกับลาซิโอก็มีโอกาสสูงทีเดียว
โอกาสโอ้ โอ้แต่ว่าลาโซในช่วงหลังในผลงานดีมากนะฮะชนะหกเกมรวดนะครับในเกมลีกอะ
อืม ครับ
โอ้โหผลงานยอดเยี่ยมมากนะส่วนอินเตอร์ก็เอ่อมีเสมอบ้างนะครับมีแพ้บ้างนะแต่ว่าเอ่อห้าเกมหลังสุดพวกเขาเนี่ยนะครับเสมอสองและชนะไปสามเกมด้วยกัน
อืม
นะล่าสุดก็บุกไปชนะฟิออเรนติน่ามาสองประตูต่อศูนย์นะครับ
ครับ
อืม
ในบ้านอินเตอร์ก็แข็งแกร่งนะครับสำหรับฟอร์มเจ็ดนัดหลังสุดนี่ชนะรวดเลยนะ
ครับ
ในบ้านนะครับเจอกัน เลกแรกเนี่ยหนึ่งหนึ่ง
อืม
คือมันก็ค่อนข้างสูสีแหละ มันก็มีโอกาสเหมือนกันที่ อาจจะนัดกันแพ้ทั้งหมดเลย
ครับ
บรรดาทีมนำอย่างยูเว่แพ้ไปแล้ว มิลานแพ้ไปแล้ว
ครับ
อินเตอร์คืนนี้คือเอาจริงก็มีโอกาสที่จะ ถึงแพ้ลาซิโอได้เหมือนกันแต่ผมมองว่าด้วย ด้วยความที่ เน้น ในการลุ้นแชมป์ลีกเนี่ยผมว่าคอนเต้น่าจะ เอาได้อะสามแต้มอะ
อืม
คือต้องแบบใส่เต็มที่อะ
นะแต่ว่าก็ไม่ง่ายนะและสู้ผลงานช่วงหลังชนะรัวๆมาหลายเกมติดต่อกันแล้วนะครับ
อืม ไม่ง่ายครับ
อ่ะก็ ดูติดตามได้เนาะ นะครับในช่วงของ
ครับ
Soccer Report นะครับในการของ เก้าสิบเก้า นะครับ เอ่อ มีบอกว่า ดีครับพี่เจ๋งดีเจดับ อันดับอะไรฮะ
<laughs>
กระดับดับประมาณนี้นะน้องนนนี่เรดิโอดุงดุงนะฮะนัดเรือใบมาครับพี่ โอ้เรือใบซิตี้ตัวนี้ก็มาโหดเหลือเกินนะชนะรัวๆมาแล้วสิบหกเกมติดต่อกันนะ
ครับ
เอ่อเมื่อคืนเลสเตอร์ชนะซิตี้ก็ชนะไก่ยาวๆไปดึงดุงจากคุณนัดเรือใบนะฮะ เอ้ยก็ต้องให้เขานะ โอ้ฟอร์มดุมากนะนะครับแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้นะฮะ
ถูกต้อง
ครับ
ขนาดมีปัญหาตัวเจ็บ มีปัญหาในตำแหน่งกองหน้าต่อเนื่องแต่ว่าไม่สนเลยนะ
ใช่ฮะ
เป๊ปกวาร์ดิโอล่านี่โอ้โหทีมยังผลงานดีต่อเนื่องอ่ะโอ้โห
อืม
เข้าเบรกยาวๆตอนนี้สิบหกแมตช์ชนะรวดอ่ะ
ใช่ฮะ
โอ้โหใครจะไปหยุดอยู่ฮะแบบนี้
นั่นน่ะสิ พี่ฟังเบ๋งรายงานข่าวครับผมไม่กล้าแซวเลยครับแต่พี่ตุ๋ยเป็นไงมีไลน์มาทักหรือเปล่าฮะ ก็ใครมาทักช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีนะฮะ
อืมไม่ก็อยากคุยกับใคร
เมื่อกี้ นั่นน่ะสิ
ครับ
เมื่อกี้ก็ออกไปข้างนอกก็เจอนนนี่ทักอยู่นะฮะอ้าวทำไมเป็นยังไงครับพี่ จัดสาวอยู่แล้วนะฮะ
<laughs> ใจเย็นสิใจเย็นสิ
อ๋อเหรอฮะ
อืมให้มันจบแค่ในสนาม
คือน้องเขาเป็นน้องฝ่าย control ของเรานะ
อ่า
อ่ะ เอส เอส ที่ที่ส่งมา สี่แปดเก้าแปดเก้าเก้า ก็ประมาณนี้นะส่วนทาง Facebook Live ก็ทักทายมาเยอะนะฮะ
ครับ
ดูกันยี่สิบเอ็ดคนด้วยกันนะครับขอผลมาเยอะเนี่ยเอ่อขอไปอ่านตามโซเชียลมีเดียเองนะฮะผลบอลลิเวอร์พูลนะฮะ
อืม <laughs> เออ
รายงานบ่อยแล้วนะฮะ
อื
คุณโรจน์ทักทายมาคุณอนุสรณ์นะฮะทักทายเข้ามานะครับ
ม ครับ
ลิเวอร์พูลของเราครับพี่
ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น
เชียร์ต่อฮะ
อืมอะไรอะไรนะที่พี่เจ๋งพูดต้นรายการอะไรนะ
ก็แพ้ด้วยกันชนะด้วยกันแล้วก็ไปด้วยกันนะฮะเอ
เออต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น
อ ครับ ขอบคุณมากทักทายกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะฮะคุณอุดมนะก็ทักทายครับอุ่นอิทธิอะไรนี่นะฮะคุณบอเบียก็สมัครเข้ามานะครับ
<laughs> ครับ
สมัครเป็นแฟนนนนี่ได้หรือเปล่าฮะ
เอ้ยนี่ไง วันวาเลนไทน์ด้วย
อ่า
อืมคุณคุณอะไรนะฮะ
คุณ คุณวีวิทย์อะไรสักอย่างนะ
ผู้ผู้หญิงผู้ชายฮะ
ไม่รู้อะน่าจะเป็นผู้ชายว่ะ
<laughs> โอ้นึกว่าผู้หญิงเดี๋ยว inbox กลับไป
ครับ
อืม
เวลาหมดแล้วนะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมและน้องนนนี่ต้องลาไปก่อนนะ
ครับ ครับ
ขอให้เป็นวันวาเลนไทน์ที่สุขสมหวังทุกคนนะครับมีความสุขมากนะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
Morning Talk Weekend ดำเนินรายการโดยอำนวยวิทย์เสมอวงศ์และพัชระล้อมรื่น
สนับสนุนโดย
ปูนฉาบขัดมันสำเร็จรูป ที โอ เอ Loft ดิบ อยู่ทน คนอยู่เท่ สไตล์ ที โอ เอ Loft เบเยอร์ไดรพรีเวนพลัสง่ายไม่ต้องขุดดิน ผสมน้ำคุ้มสุดๆ ถึง สี่ร้อย เท่า ปลวกหายตายต่อเนื่อง
เก้าสิบเก้า Active Radio Great Sport Get Travel Good Health ออกอากาศสดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผลิตรายการโดย